ทั้งหมดเลยอ่ะทั้งไอ้ปิมทั้งไอ้เอทั้งไอ้เอฟเนี่ยพอถ่ายงานเนี่ยกูบอกเหนื่อยพอหลังเลิกงานนั่งกับเด็กอะลึกละลิกละลีกูไม่อยากพูดเลย
ไม่มีเดี๋ยว
กูพูดเลย
เป็ด
ข้าว
เออ
เหลือเชื่อ
รูฮิ
ไม่ใช่นารูฮิครับ
นารูโตะเมายา
ไม่ใช่นารูโตะเมายาครับนะฮะเต็มถ้าไม่เต็มไม่อยู่สภาพนี้หรอกมึงว่ากูเต็มไหมล่ะกราฟเลยล่ะเต็มกราฟนะฮะ
งอคงเขมร
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละงอคงเขมรอีเหี้ย
เบียวพีเสดิร์ด
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือจังเจย
คาถาแยกคางพันร่อง
บ้านป้ามึงเถอะแยกคางพันร่องนี่สัตว์กูไปอยู่ร่องเดียวเนี่ย
กาฟิลคุณภาพศูนย์
ไม่ใช่กาฟิลคุณภาพศูนย์นี่เฮียจริงเหรอ
เทพพิทักษ์ นี่แต่งเป็นพีเสดิร์ดเลยครับ
ไม่ใช่พีเสดิร์ดครับนารูโตะต้องกินลีนะครับป่าพ่อไม่ใช่ถามป้าคุณดูนะครับ
แต่งนารูโตะได้ฮันโฮแกน
ไม่ใช่ฮัน <laughs> ไอสัตว์เบื่อด้วยนะฮันโฮแกนเนี่ยเฮียแม่งนักมวยปั้มเหรอใช่ไหม
เบียวเทพพิทักษ์รถล้มใส่หมอนรองคอ
ไม่ใช่ครับ กูจะรั่วที่ไปทักใส่หมอนรองคอ
พระทิเบต
ไอสัตว์เทพพิทักษ์ใส่หมอนรองคอเฮียอะไรน้องมึงอย่ารั่วดิหน่อย
ส่งคำถามชิงหัวล้านตอบไม่ถูกมี18นักฟุตบอลคนไหนบินได้
นักฟุตบอล
เฉลยนักฟุตบอลช้างเยส
กูไปเก็บข้อมูลมาเรื่องเป็ดกับน้องคัลเลอร์คนนั้นนะมาหมดละก็ยังดีเซิร์ฟจีนก็จีนก็มีคุณภาพนะมึงอย่าไปเล่นไปนะเดี๋ยวนี้จีนมหาอำนาจนะ
กูรอประสิทธิโชคมา4วันไอซัสนารูโตะเมายาอีกละ
ไม่ใช่นารูโตะเมายาครับ
สวัสดีครับลุงเอไม่เจอกันนานนมสปอนด้านขวาถอนหมดแล้วดิ
ไม่เหลือเลยไปถอนเพราะพวกมึงอะถอนเพราะพวกมึงนั่นแหละจะปั่นกันอย่างเงี้ย
ลุงเอเคยคิดไหมครับว่า
ว่า
ถ้าเราใช้คาถาแยกจูดี้มาถล่มรูโบงตัวเองดีมันนะ
นะครับ คือ
ลิง
นารูโตะตัวอื่นจิ้งจอกเก้าหางแยกล่างแยกเงาพันล่างกูแยกหำมาซอยรูโบงตัวเองแล้วเขาบอกว่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเรมี่ลืมโหลดทรัพยากรลุงครับรู้ไหมว่าทำไมผมไว้ผมยาว
ไว้ใจแล้วมันเจ็บกูรู้
พระถ้าไว้ใจก็จะเป็นเพลงของหนุ่ยอัมพล
เห็นไหมกูว่าเลยตอนแรกกูว่ากูจะไม่พูดแล้วแต่ถ้ากดไลค์เยอะเรื่องนี้กูจะพูด
แกนท่านารูโตะโชว์หน่อยงับมะนาว
เอ้ยน้องจ้าจ้า500เลยเหรอนะเฮ้ยขอบคุณน้องจ้าจ้าว่ะ
เดียวนารูโตะที่เบต นารู อะไรครับ นารูโตะได้เนฟาทูร่าร่างโดนฟันคาง
ไม่ได้เนฟาทูร่าโดนฟันคางนะครับ
ลุงด่วนลิเวอร์พูลโดนตัด50แต้มเพราะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเอื้องเอื้องกับจัดเบลลิงแฮม
เอื้องเอื้องพ่อมึงเอื้องเอื้อง
อันนี้นารูโตะหรือเทพพิทักษ์
ไม่ใช่แต่งเป็นเทพพิทักษ์ครับอย่าเข้าใจผิดนะครับนะฮะคิดว่ากูเหมือนไหม
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใคร
ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นใคร ก็อยากกิน
ลุงเอรู้ไหมครับส้มตำกินกับอะไรอร่อยที่สุด
กินกับจาน
กินกับอะไรก็อร่อยถ้ากินกับเธอ
เฮ้ยปัญญาอ่อน
ราเมงมุงจะเอากำลังใจไปทำไมเอไม่สงสารคนที่เขาไม่มีข้าวกินบ้างหรอนารูโตะเซิร์ฟนรก
ผิดอะไรอ่ะ
ยังโอมฟันเหลืองลามขึ้นผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังโอมฟันเหลืองลามขึ้นผมครับไม่ใช่ครับไม่ได้คอสเป็นยังโอมครับนะไม่ได้เบียวยังโอมนะครับเข้าใจผิดนะครับ
นารูโตะหรือถีเทียนต้าเซินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระบองออกหูสู้วู้ออกกล้อง
ไม่ใช่ กระบองออกหูสู้ออกท้องไม่มีครับไม่เคยทำคิดจังไรขนาดนั้นนะ
บ้านโคโนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลฝังลูกนิมิตมิตรเล็กมิตรใหญ่เราจะฝันร่วมกันลุงเอครับอันนี้นารูโตะใช้กระสุนวงจักรด้วยน้ำว่าวจิ้งจกเก้าหางปะครับที่เกาะอยู่ข้างชาม
เฮ้ย ครับ
ลุงเอครับไม่ด่าฟ้าให้ผมอะครับเสียตั้ง20
ครับ
บาทในชีวิตนี้เงินหายากนะครับลุงเอ
ไอ้ฟ้าไอ้เวรไอ้เด็กเปรตไอ้หอยเปรี้ยวอีค้างคาวบูดกูรักมึงนะ
ไม่ต้องมองไอไม่ลงทุน
เอา
หนักหัวพ่อมุงหรอ
กูผิดอะไรอีกอะ
ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้ผมคงตายเป็น10 รอบ
เฮ้ยทำไมอ่ะอ้าวไม่มีเหรอไม่มีต่ออ๋อ
เจ๊ป่วยไม่อาบายก่อเห็นแต่เอชอบมานังแต่เก็บยอดไปรักกอโงเต็มที
มึงใครเนี่ยน้องแถวไหนเนี่ยแถวอยู่
ลุงเอ
แถวตราดเหรอ
น้องเชลดอนลุงเอครับไอเหี้ย
ครับ ไอ้มึงไงเฮียเนี่ยเห็นไหมมันงานลูกค้าน้องอย่าหยาบเยอะไม่ดีนะครับใครกดไลค์
เสือกลัวไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขียนเสือให้วัวกลัว
กลัวเสือ เขียนเสือให้วัวกลัวเดี๋ยวนะมึง นี่ดีว่าติดเป็นลูกค้านะถ้าไม่ติดลูกค้ามึงโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้ว
สวัสดีเอเราลูฟี่เองนะ
เฮ้ยลูฟี่
อาซิเกโอ ยู
เฮ้ย
เมโว
เฮ้ย
คาคิไอ
เฮ้ย
ซูเม
เฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีเบียวร้องเพลงให้ฟัง
ลุงเอครับอวยพรให้น้องซูโตะคาถาแยกคางฟันเหลือง
ลูฟี่ร้องเพลงเป็นว่ะ ไม่มีครับไม่มีแยกคางฟันเหลืองนะครับไม่มีนะครับ
เอามารึงมารับผิดชอบหมากูด้วยมันท้องแล้วน่าจะลูกแฝด
เอา นะครับหมาลูกแฝดนะครับลุงเอไปจัดการมาตั้งใจให้นะครับ
จริงไหมที่ลุงเอเอาเงินไปจ้างเป็ดให้มาจ้างลุงไปถ่ายงานเพราะจะได้บิดคนดูหลายๆวันเดอะซันบอกมา
เพื่ออะไรของมึงน้องเอาเงินไปจ้างไอ้เป็ดให้จ้างมาจ้างกู
เวลไอดอน
ให้กูไอ้เงินเอาเงินให้เป็ดเพื่อให้เป็ดมาจ้างกูกูจะได้อยู่ stream หลายวันเพื่อเนี่ยตุงมากเลยตุงซากุระไหมเนี่ยเอาไหมตุงซากุระเนี่ยแดงไปเลย ไม่ต้องจ่ายแล้วลูกค้า
กูจะไม่ไหวละนะหายหัวไปขนาดวันละนะกูจะไม่ไหวกันละนะเอ
กูก็ไม่ไหวเหมือนกันกูก็ไม่ไหวเหมือนกันอย่าว่าแต่พวกมึงเลยเอก็จะไม่ไหวอยู่เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันนารูโตะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคาถาอัญเชิญสัมภเวสีคืนชีพ
ข้าคือฉีเทียต้าท่านข้าคือผู้พิทักษ์อาวัวกัวช้าง
ขอญาตไอลุงคางไอหูดเกาะหัว
นะ
พี่เอค่ะกินข้าวอร่อยไหมคะ
ขา อร่อยค่ะ
ดีแล้วค่ะหนูนึกว่าไม่อิ่มเพราะหมาในปากลุงแย่งลุงกิน
แต่ฝากอีโอมีไม่ตบปากอีบีเมื่อกี้หน่อยได้ไหม กูจ้างพูดบืออะไรอ่ะ
วิชาแยกคางสองข้าง
กูเนี่ยแหละนารูโตะแยกคางสองข้างน้องแม่งมาได้เวลาคาถาแยกคาง
ผมจะมีโอกาสเห็นลุงเอนั่งเก็บยอดในบ้านพัก
หาเก็บยอดที่บ้านพักคนชรา
หล่อเหลือหลายชายใดไม่อาจเทียบยิ้มละเมียดเรียบหรูมีราศีบุคคาลิกสู่ภาพล้ำไมตรีไอนาหีกูพุทธเลนบักหัวควย นารูโตะแยกกลางจะเบ้ทางเดียวกันไหมครับลุงเอครับพอดีผมออฟเด็กมาแล้วกำลังจะเยเย
เอา
จู่ๆเขาก็ใช้คาถาแยกเงาพันร่างผมควรทำไงดีครับ
เขาไม่ได้แยกคางครับน้องเขาคามุยครับน้อง
สภาพบอกคอสเป็นนารูโตะนึกว่าอาจารย์แดงนารูโตะอรัญประเทศ
ใช่ ไม่ใช่นารูโตะอารยประเทศครับไม่ใช่นารูโตะอารันนะครับ
ลุงเอชอบกินนมยี่ห้ออะไรครับ
ครับ ลุงเอชอบกิน
ลุงเคยกินแบรนด์นี้ไหมครับ
แบรนด์อะไรอ่ะ
ไวตามิดมิด
โอ้มึงเถอะไวตามิดนะเขามีแต่ไวตามิว
ชอบลุงเอยังไงช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะถ้าโดนฝนอาจเป็นหวัดถ้าโดนหมัดอาจเป็นมุง
นี่ไงอ่ะ อาจจะเป็นมึงก็ได้นะถ้ากูสู้อ่ะเยอะๆเนี่ย
สิ่งควรทำก่อนอายุ30 บาท 1 บาทมีใบอนุญาตฮันเตอร์2สอบจุนินให้ผ่าน3หยุดพิภพคำราม4ฝึกควบคุมจักระ
คือ หนึ่ง ทำไปเพื่อเหี้ยอะไรน้องจักรเล่เหรอฮะ
นินจามีหัวทองแบบนี้อื้อหือชัดเลย
เนี่ยกูอ่ะพิบกูอ่ะนักควบคุมจักระจงเปรี้ยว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 แล้วมันก็เปรี้ยวจริงๆเพราะกูควบคุมจักระเล่
ไอเฮียแกงดุ ไหนประสิทธิภาพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในมั่งคุง เหลืองแค่
ควบคุมจักระเล่ควบคุมจักระธรรมดากูควบคุมจักระเล่เอาไหมมึงสู้กูได้ไหมจักระมึงอ่ะกับจักระเล่กูอ่ะเอาไหมล่ะอีเหี้ยเนี่ยแล้วก็เจ้าฝัดเนี่ยขอโทษคนที่
โด เบื่อพวกโด20ว่า
เฮ้ย จะพูดเพราะนะ
คอสเป็นโกแก่หรอครับ
ไม่ใช่โกแก่ครับวันนี้ลุงเอจะพูดเพราะนะทุกคนเอาไม่เอาถามก่อนลุงเอพูดเพราะเอาไหมลุงเอจะตอบโต้โดเนทแบบเพราะๆเอาไหม
ลุงเอเคยไปนอนโรงแรมดีๆแล้วไม่อยากตื่นมาเช็คเอาท์ลุงเลยเอามีดปาดคอเพื่อที่จะได้นอนนานๆไหมครับ
ไม่อยากตื่น คือวิธีการนะครับสำหรับคนไม่อยากเช็คเอาท์นะครับ
ไอ AHBD ให้กูหน่อยอวบละจะพาเพื่อนแกงอนุบาลไปหม้อรวม
คือวิธีการไม่อยากเช็คเอาท์โรงแรมมึงก็เลยปาดคอตัวเอง
โอลุงเอยย่าทานหวานมากนะคะเดี๋ยวหมาในปากจะดุค่ะ
เฮ้ยเป็นห่วงเหรอ
ลุงฉุยครับประเทศอะไรน่ากลัวมาก
มึงเรียกใคร ประเทศอะไรน่ากลัวมากประเทศอะไรวะ
ประเทศไทยถืองูจงอาง
แพ้พ่อมึงถือนะ
ลุงเอครับพระอะไรชอบให้อภัยแม่ครับ
ผ้าไพมณีมามีผ้าไพมามี
เฉลยพระอภัยมามี
มุกเก่า
รักลุงเอที่สุดในโลก
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องขาวแคมด้วยนะครับ
เห็นเขาบอกลุงชอบดูยอดก่อนตัดสินใจจริงไหมครับ
ไม่ จริงครับไม่จริง
ผมโด500ท่านแน่ไออ้วน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ลองเช็คดูเฉยว่าคอมเคล็ดไหม
หนูคิดถึงลุงดูดมาโอน500 บาทอยากเห็นนารุโตะดีดดีดดีด ลุงครับลุงคิดยังไงกับเกตาลีบันครับ
มึงให้กูมึงถามเอาอะไรอะน้องคิดยังไงกับเกตาลิบันจะให้กูทำยังไงขอใหญ่ดีอย่างนี้หรอถามมึงไงคิดยังไงเกตาลิบันมึงเป็นอะไรเนี่ยคนที่อยู่ดีๆถามมึงคิดอะไรกับเกตาลิบันครับเอ้า
เบียวนารูโตะได้ ลุงบอกเดี๋ยวไปคุยกับหลังบ้านให้คือการที่ลุงไปคุยกับประตูหลังบ้านหรอครับ
ใช่ คือคนบ้านมึงคำว่าคุยกับหลังบ้านเขาไม่มานั่งคุยเฮ้ยว่าไงมึงวันนี้ประตูสบายดีมาก
ลุงครับช่วยเปิดรูนี้ที่รอคอยหน่อยครับผมอยากดู
เป็นไง ช่วงนี้สาวเยอะป่ะอันนี้คุยกับหลังบ้านให้กูไปคุยกับประตูเป็นไงมึงว่าไงได้ข่าวว่าช่องกู
นารูโตะปัตตานี
ช่องตัด Moment Lung-A โดนยึดลิขสิทธิ์เหรอเป็นไงบ้าง
นี้พระทำผมสีทองได้ด้วยหรอครับโคตรจะเฟียว
ไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระทำผมนะครับ จังไร
ลุงเอครับเป็นอะไรกับลุงโทนี่หรือเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอนาเฮีย
ครับ ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ แต่ว่ามึงเป็นอะไรกับกูมากกว่านะครับน้องนะฮะ
หวยก็ไม่ถูกไอ้คู่เหวยเอโมโห
หวยมึงไม่ถูกหวยมึงก็ลงกับกูเนาะมึงเป็น
ลุงเอครับลุงเอหล่อเหมือนวันที่29 กุมภาเลยครับรู้ไหมทำไหมนานนานหล่อที
เฮ้ย หล อกเกิ ทม
มีคอนเทนต์นำเสนอ1วิ่งตัดหน้ารถไฟ2วางระเบิดหมู่บ้านแล้วเหยียบเอง3ตำพริกแกงแล้วทาตัว
ได้ วางระเบิดหมู่บ้านและเหยียบเอง
เกรซมันชอบลุง
ช่วยชีวิตไว้
ลุงเคยไหมขับรถอยู่ดีๆแล้วเจอรถตัดหน้าแล้วจะหักเกียร์เพื่อเบรกแต่หักผิดหักคุยตัวเองแทนบ้างไหม
หักแม่งหักผิดไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้เช้าผมจะประกาศหน้าเสาธงให้อีก
แม่งประกาศเรื่องอะไรกูหักผิดเนี่ยเหรอ
ผมดูข่าวด่วนเขาบอกมีเด็ก10 ขวบดับคารถผมนี้ขึ้นเลยเกิดเหตุยังจะมาสอนภาษาอังกฤษอีก
เฮ้ย คารถเหตุสลดเด็กอายุ10 ขวบดับคารถมาสอนภาษาอังกฤษอยู่
IA คังแย่สอบระบบโดเพื่อให้ทางสรรพากรตามบัญชีปลายทางได้
เฮ้ยขอบคุณ100นะครับขอบคุณ100ด้วยนะครับขอบคุณนะครับตัวผู้
เอผมเอาพระไปขายเขาส่องให้ถามว่าเนื้อแท้ไหมผมบอกไม่รู้เดี๋ยวโทรถามบังโตก่อน
นะครับเนื้อแท้ไหมนะครับตอนบ่ายเนี่ย
ลุงเอครับพี่สาวผมไปทะเลเขากลัวมากเลยครับเจอปลาจะเลียเม็ด
ครับ ทำไมอ่ะ พี่เขาเจอปลาเจเลียเม็ดนะครับพี่เขากลัวมากเลยนะครับข่าวสาวคนไหนจะไปเที่ยวทะเลระวังปลาเจเลียเม็ดด้วยนะครับสู้พันน้ำ
บีบดูดบูส ลุงเอไปจะลงแรงไปทำไมแค่ดมกาวก็ได้ดาวเหมือนกัน
นะครับลงแรงไปทำไมนะครับแค่ดวง
ครับลุงเอหล่อเหมือนคนชื่อกายแก้ว
ครับ ใครวะกูเห็นผู้หลายคนแล้วกายแก้วกูขอดูหน่อยวะพี่กายแก้วเหรอกายแก้วเหรอกายแก้วก็คือใครเห็น
รอบนี้ลงทุนมากถอนฟันไปแปะคิ้ว
ถอนฟันไปแปะคิ้วนะครับเนี่ยพอจะชมว่าลงทุนเหมือนบอกกูเอาฟันไปแปะคิ้ว
นักเตะคนไหนลุงเอครับเคยนึกอยากตัดมอยไปทอดเป็นสาหร่ายแล้วเอามาขายให้คนดูเคยไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับไม่เคยครับ
สำนวนไทยได้ไหมครับเข็นครกขึ้น
ได้ ภูเขา
จะเข็นไปหาป้าลุงหรอครับ
เห็นไหมแล้วมึงก็ถามกูแล้วมึงถามว่าเข็นไปหาป้ามึงเหรอ
นารูโตะรักนี้ไม่มีค่ามาม่าต้มยำกุ้ง
ไอ้นี่หิว
ลุงเอทำหน้าเศร้าๆหน่อยให้คนใน TikTok ตัดลง
อะไรล่ะเขาไม่ตัดหรอก
ไม่ได้เจ็บที่เธอไปรักใครแต่มันเจ็บที่ใจที่ยังรักเธอเนื้อเรื่องหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย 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 ไม่คม
เดี๋ยวนี้ปลาแซลมอนมาไลฟ์แล้วหรอคะ
คือลุงเอไม่ได้คอเป็นปลาแซลมอนนะครับน้องไม่ใช่ปลาแซลมอนมาไลท์นะครับน้องอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เข้าใจผิดนะครับ
นักวิจัยเผยเครื่องเล่นบานาน่าแบทไม่ใช่เครื่องเล่นคู่วยของนาแบทแต่อย่างไร
อีซิลิเขาเขียนโบสมึงอ่านแบตมึงจบภาษาไทยที่ไหนวะอีซิลิฮะบานาน่าแบตลุงแบตเฮียอะไรมึงไปหน้าแบตหน้าแบตเฮียอะไรมึงอ่านภาษาไทยเป็นภาษาอะไรวะอีซิลิหลอนเหรอเขาเขียนหน้าโบสมึงอ่านหน้าแบตมึงจบโรงเรียนไหนอีซิลิจนรั่วเลยไม่เขาเขียนหน้าโบสมึงอ่านหน้าแบต
ว่าตัวเองเป็นคนกรุงเทพมาตลอดถ้าแอ ลุงครับวิจัยบอกการนอนหมู่บ้านแล้ว ที่ผมบอกให้ผมเอาผ้าใบมากันแดดผมเลยเอารองเท้าผ้าใบคู่โปรดมากันทำไมยังร้อนอยู่เลย
นะครับเอาผ้าใบมากันแล้วผ้าใบคู่ปูดมา
เอาไปบอกพ่อมุงนะ
เขาบอกให้เอาไปบอกพ่อมึงนะเรื่องนี้นะครับเอาผ้าใบรองเท้าผ้าใบมากันแดดนะครับบอกให้เอาผ้าใบกันแดดมึงเอารองเท้าผ้าใบไปตั้งนะครับผ้าใบบอกพ่อมึง
สวัสดีค่ะลุงเอครับผมไปถามพี่เอฟว่า8
ครับ
บาทคูณ 8ได้เท่าไหร่พี่เอฟตอบ64ลุงเอว่าพี่เอฟงัวไหมครับ
8 8 เป็น 16ไงนะ
ถ้าหนูตกนรกไปหนูกล้าคุยโม้กับคนข้างล่างเลยล่ะว่าหนูเคยเห็นเทวดาอย่างลุงเอมาแล้ว
ว่า เอ้ยอันนี้ไม่ได้จ้างนะอันนี้ไม่ได้จ้าง
ลุงครับวันนี้ มันบอกว่าพอไลฟ์เกมจะปิดโดตอนนี้มันเรกข้าวพร้อมเรกเงินหมดเป่าแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนารูแตรดอนุช
ไม่ใช่ครับไม่
คนที่ร้องไห้
เอ้ย
เขาอาจจะไม่ใช่คนอ่อนแอเสมอไปก็ได้นะครับ
แต่เขาเป็น เฮ้ย
เขาอาจจะเป็นคนญี่ปุ่น
ครับเฮ้ย
ไปอาบน้ำ
นะครับเขาอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้นะ
เหตุสลดเด็กอนุบาลหนึ่งเอาขวดนมไล่ฟาดกันคาดไม่ลงรอยแย่งที่นอนตอนบ่ายกัน
ครับ คนที่ร้องไห้นะครับ นะครับเด็กอนุบาลไล่ฟาดกันนะครับขวดนมนะครับ
หราจ๊ะ
จ้าละจ้าละจ้าเด็กอนุบาลเอาฟาดขวดนมไปเลยแยกกันเพื่อแย่งที่นอนเหรอครับแย่งตู้อบเหรอทำสเต็ปก่อน
ว่า สวัสดีครับพี่เทพพิทักษ์
ไม่ใช่เทพิทักษ์ครับ
แก้มป่องให้ดูหน่อย ผมสลักชื่อลุงเอมิตรนุชถนอมชัยในห้องน้ำไว้แล้วครับ
นะครับนะคุณครูจะได้ตามตัวถูกนะครับว่าดูจากไลฟ์ไหนนะครับสักไว้เลย
จริง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันยังรู้อ่ะว่าจริงเนี่ยมึงจะไปสักมั่วซั่วอันนี้ก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ
ลุงเอครับทำคาถาอัญเชิญกบหน่อยหรือครับหรืออัญเชิญคางแยกหน่อยครับ
เอาพี่ปิมไอเป็ดมันเปิดพี่ปิมผิดคนพี่ปิม
เฮีย พี่ปิมพูดงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพี่
เป็นคนลุง
พี่
ปิม
โทษลุงลุง
ปิม
พี่ปิมอะไรเนี่ยผมปกป้องพี่ปิมอยู่บอกไอเป็ดเปิดอยู่ดีๆมาหากู
ลุงขอโทษลุง ลุงผมไม่ได้ตั้งใจลุงผมขอโทษลุง
พี่พูดงี้
ลุงขอโทษ
พูดได้เหรอพูดได้พี่ปิม
ลุง ลุงลุงผมขอโทษลุงลุงขอโทษ
อะไรวะมันเป็นคนบอกกี่เผาปิมกี่เผาปิมกี่เผา
ใครมาส่งใครมารับพูดได้เหรอไหนแล้ว
แป๊บ
ปิมมา
เราคุยกัน
นึงนะ
ลงกับเอได้ไงวะ
แล้วว่าไม่พูดนะ
ขอโทษลุงลุงลุงขอโทษลุง
แล้ว ขึ้นไมค์มาคือลุงเอบอกว่าหูปวดหน้าท้องมากเลยเอฟผมก็ถามว่าปวดหน้าท้องเพราะอะไรโอ้เรารู้กันเอฟ
ไม่
โอ้
รู้ไอ้ที่รู้กันไอ้ที่รู้กันนี่ก็คือแม่งพากูไปวิ่งอยากไปแข่งโอลิมปิกแม่งกูนึกว่ากูซ้อม
อุ้ย วิ่งอะไรปวดหน้าท้อง
วิ่งปวดขา
มันเก่งหน้าท้องมันเก่งหน้าท้องเวลาวิ่งอ่ะ
สติพิมพ์สติสติหนึ่งนะ
พิมพ์ตั้งสติไว้พิมพ์
วิ่งปวดขา
ชื่อผมสติว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ที่ผมตั้งสติก่อนผมรู้สึกตอนนี้
พี่พิมพ์ตั้งสติหน่อย ไม่ พี่ปิมแต่พี่ปิมยอมอ่ะมันแฉพี่ปิมอ่ะ
<laughs>
ไม่ผมเนี่ยวันนี้ผมเปิดไมค์มาอยากคุยกับลุงเอว่าช่วงนี้ก็พูดดีๆกับเป็ดมาหน่อยคือสภาพจิตใจมันไม่ค่อยดีลุง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเป็ด
อ๋อเดี๋ยวโดนลำ
เป็ด
อ่อนแอช่วงนี้สภาพจิตใจ
ไปลำอะไรกับพี่เป็ดเยอะ
ไม่คืออยากให้เข้าใจว่าแบบอยากให้เอเข้าใจว่าจริงๆเวลาเป็ดเศร้าอ่ะเป็ดอยากอยู่กับเพื่อนไม่ใช่แบบ
เออ
อ๋อ
เป็ดอยากได้เด็กที่เอหามาปกติอ่ะคือเป็ดอยากแบบอยู่กับ
อุ้ย
อะไรเนี่ยเขาจะ
เพื่อนๆ
อุ้ย
ดีอยู่แล้วกูจะช่วยอยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยกูอยู่ดีๆหาเด็กอะไรเนี่ย
แต่เอ เอ้าแต่เอไม่ก็เอทำอย่างนั้นอ่ะ
ขอร้อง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 
แม่ง
โอเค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 
ขอร้องขอร้องเอางี้
เรือโนอา
เล่นได้อย่าให้ตาย
เอาโอเคโอเค
ขอร้อง ขอร้องอย่าให้ตายพวกมึงเล่นเอาตายกันตลอดเลยไอ้เหี้ย
อย่า อย่าให้เรือโนอาล่ม
เป็ดขอพูดอย่างสุดท้ายได้ไหม
ได้
อ่า
ทั้งหมดเลยอ่ะทั้งไอ้ปิมทั้งไอ้เอทั้งไอ้เอฟเนี่ยพอถ่ายงานเนี่ยกูบอกเหนื่อยพอหลังเลิกงานนั่งกับเด็กอะลึกละลิกละลีกูไม่อยากพูดเลย
ไม่มี
เดี๋ยว
อ่ะ
นั่งแดกข้าวไอ้สัส
กูพูดเลย
เป็ดเด็ก
ข้าวแดกข้าวแม่งเหลือเชื่อ
แดกข้าวครับ แดก
น่ะอยู่งี้เลยว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
จากไอ้เหี้ยแล้ว
ชอบดู stream พี่ไหม
จากไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์จากไอ้เหี้ยแล้ว
ชอบดู stream พี่หรือเปล่าชอบดู stream พี่ไหมกูข้าง
เอหรือเปล่า
ไม่แล้ว
มาดิ
กูเหลือเชื่อว่ะ
ที่เป็ดชอบพูดว่าเรียกข้าว่านายอ่ะที่มึงบอกอ่ะฟิวเจอร์นายฟิวเจอร์นายอ่ะเรียกข้าว่านายเรียกข้า
เอาดิกูพูดหมด คืออะไร กูไม่เคยพูดอันนี้เรื่องแต่งกูไม่เคยพูด
ให้ผมพูดไหมให้ผมพูด
แม่ง
คือนั้นที่นอนอยู่ที่พูลวิลล่าและกูได้ยินเสียง
พี่หล่อไหมน้องพี่หล่อไหมน้อง
พี่หล่อไหมน้องไม่ใช่กู
ตอนนี้
ไม่ใช่กู
รายการมันจะติด18บวกหรือเปล่าตอนนี้ถามคนแค่นั้นอ่ะคนนี้ไม่ตายง่ายครับตายกับผู้หญิงอย่างเดียวเป็ดอ่ะเชื่อพี่เถอะน้องมันไม่ตายเรื่องอย่างนั้นหรอกตายกับผู้หญิง
ยังอยู่นะ
เดี๋ยวเราตั้งเป้าไว้ใช่ไหมพี่ปิมว่าเราจะขึ้น100 ดาวทุกคน
โอ้โหเหี้ย
เก่ง
นั่นคือเป้า
กูไปตั้ง
จังวะ
หมายสูงสุดเรา
กับมึงตอนไหนเนี่ยเหี้ย
และเราจะสร้างทีมทำทีม
เฮ้ย
เราจะยึด ID ที่แรงสูงสุดก็คือกี่ดาวนะครับ ID ของพี่เป็ด
60 ดาวครับ
โอ้โห
โอ้โห
60 ดาวกับคนเพิ่งเล่นมากี่วันเนี่ย
ไม่แต่ถ้า60ดาวใครโบสุดอ่ะ
อยู่
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เอเล่นโลมิงเอเล่นโลมิง
แล้วก็ ไอแบงค์ไปกลาง
ไม่เอางี้ไหมถ้าตานี้แพ้แบบหมดรูปมึงไปเปลี่ยนไอดีมาเป็ด
แรงสูง
เออแม่งเราแรงสูงนะ
มันสู้ได้
แม่งเดินข้าวขากันไม่ออกปุ๊บเขายิงปุ๊บเขายิงมันไหวเหรอถ้ามันมาแล้วมันทำไม่ได้อ่ะชื่ออนันต์ไก่ดีกว่าไม่ต้องชื่อแล้วนะเป็ด
มาจะได้นุกๆจะได้นุ
มา
แล้ว
กๆเราจะได้แบบให้มันมีฝีมือหน่อย
ตื่นเต้นหน่อยได้ตื่นเต้น
โมเมนต์ก่อน
แล้ว เอเดี๋ยวเอดึงมาเอานะ
โอ้โหยัดแม่แม่งทุบกูทีเดียว
เนี่ย เฮ้ย
คือเอ็มเบมันต่างอะคนดูเข้าใจปะ
เป็ดมันเอ็มเบมันต่างเดี๋ยวไปลืมปิดเสียงเกม
กูมาทุบผมดิ
แม่ง
ไม่แรงพวกนั้นเอ็มเบมเราก็ไม่มีไอ้พวกนั้นก็ไม่มีเอ็มเบมแต่มันแรงน้อย
เนี่ยแม่นเปล่าเป็ด
เอ ดึงอะไร
แม่นเปล่าดึงลมคมกีบอ่ะเฮ้ยใจ
เอช่วยด้วยเอ
ไม่ช่วยนั่นแหละตายกูตายเรียบร้อย
เอได้เอ
เฮ้ย
เดียว
ไม่ได้
คัลเลอร์มาคัลเลอร์มา
ไอ้แบงค์เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเป็ดช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เป็ด เป็นไงอะ
ล้างได้มันล้างได้มันล้างได้มัน
เป็นไงอะ
กูบอกแล้วแค่มันเห็นสเต็ปเราเดินมันก็รู้แล้วเราเล่นไม่เป็นเฮีย
สวยเอสวยค่อยๆเล่นใจเย็น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเดี๋ยวเป็ดเอาให้เดี๋ยวเป็ดเอาให้เป็ดเอาอยู่
ทีมเราไม่ PMA เลยว่ะทุกคนทีมเราแบบ
BMA คืออะไรวะ
บ่นอะทุกเกมมันมีทางออกกับน้อง
เอาหน่อยเอาหน่อย
มึงดูดิกูตีแม่งไม่เข้าเลยอ่ะ
เอาหน่อย
เป็นไปได้เหรอวะแชทมึงดูดิ
เดี๋ยวเองง skill อยู่เองง skill อยู่
ไม่เป็นไรครับ
เองกำลังตั้งหลักอยู่เดี๋ยวแชทเดี๋ยวเอคมเดี๋ยวเอคม
โอ้โห
เราทำอะไรเราไม่ได้ลุงมาทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันลุง
ทำไม่ได้เราอยู่ในป้อมอ่ะเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวมันหิวหรือมัน
นายมาทำอะไรไม่ได้มันก็ติ่มมันก็ติ่ม
แล้วกูยิงแม่งเลือดไม่ลดเลยไอ้เหี้ย
มองเราโบ อุ้ย
เอ็มเบมันห่าง
เห็นไหมมันก็คนลุงมันก็คน
มันก็คนไม่ละเป็ดเนี่ยมันก็โอ้ยไอ้คมเฮ้ย
นี่ไงลุง นี่ไง
สวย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 
ช็อตนี้ไอ้คมว่ะ
ลุงว่าไงลุงลุงว่าไงลุงว่าไงไว้พวกนี้เท่าไหร่วะ
สวยสวย
เด็กเมื่อนี่ เป็ดยังงอมดีเป็ดกลับทำไมอ่ะ
โอ้โหกูจะบ้า ธรรมดากูก็สู้ไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเป็นมาแล้ว
คึกหน่อยคึกหน่อยคึกหน่อย
โอ้โห เจ็ดแค่ไม่เอากูคาป้อมเลย
โดนเบรดโดนเบรดโดนเบรด
ได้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 
แตก
บนแตกกันนะบนแตกกันนะไอ้เหี้ยโอ้ย
เปียมันตัดเกา
มามามา
มันเอาเตา
มามามา
ไม่ไหวไม่ไหวเป็ด
มามามา
ไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวเป็ดก็ทิ้งเลยอ่ะ
ได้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 
มาพี่มามามาโอ้โห
แม่งเหลือเชื่อ
ไอ้เหี้ยคนเล่นเป็นคนเล่นไม่เป็นน่ะคนละ
เฮ้ยไอ้โดนไอ้โดน
กำลัง
เรื่องอยู่
ไอ้โดน
ไปกำลังไปกำลังไป
แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเวทหมดแล้วเนี่ย
ทำไงอะไม่มี skill ulti เลย
เฮ้ยไม่มีเพื่อนเลยดิใครก็ได้เร็วๆเอาหน่อย
นี่ผมหงุดหงิดมากนะผมบอกเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
ผมโคตรหงุดหงิดเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
สวยเล่นพี่ปิมเป็นไงเล่นพี่ปิม
เราไม่ต้องซีเรียสเราถือว่าฝึก
และดิครับไอ้เหี้ย
ไอ้บอลอยู่
สวยชะลอแล้วชะลอแล้วลุมเลยลุมเราหมาหมูเราหมาหมูเราหมาหมูเอ้ยเอาหน่อยโอ้ยไอ้ใครก็ได้
อะไรอะดูแม่งดิดูเราลุกมาดิ ดูแม่งดิ ตัวอะไรวะ
โอ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
แม่งลุมมันยังไม่ลงเลยอ่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่เป็ดเอาหน่อยเป็ดเอฟเอาดีเอฟ
เราเล่นกับพวกเก่งๆเราจะรู้ว่าเขาเดิน
เอฟ
อยู่ไอ้บอล
ไง
เอฟเอา
อยู่ เฮ้ย
เอฟไม่ไหวเลยเอฟเอฟ
กำลังไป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 
เฮ้ย
เอฟ
เฮ้ย อะไรอะมัน skill ตัวอะไรอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่างเงี้ยแล้วกูอ่านแชทกูยิ่งโมโหเลยเนี่ยแม่งพิมพ์
เนี่ยเอาดีเอาดี เอาดี
ไอ้สัตว์อยากกูไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่แรงสูงด้วยกูเพิ่งมาเล่น
เดี๋ยว
แม่งเล่นก่อนแล้วแอคไอ้สัตว์
โอ้ย เป็ดอย่าออกตัวเยอะเวลานั้นมันอายคนเป็ดเวลามันแบบโดนยาลำขึ้นมามันอายคนเนี่ยเวลาเขาปุบปับปุบปับ
โอเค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 
กูเนี่ย
รู้ตัวหาน้ำแข็งในตู้เย็นอยู่
<laughs>
รอแป๊บนึงก่อนดักพุ่มดีดักพุ่มดีเป็ดเป็ดมาเชิงดักพุ่มมาปุ๊บอย่างเงี้ยกระทืบไปก่อน
มาดิมาดิ
ไหวแต่ไหวเราถือว่าเราต่อให้เนี่ยเป็ดเอาดิเป็ด ตายตายเป็ดไม่
ไม่รอสี่รอสี่รอสี่
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้เอาดิเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหว แต่
เอพร้อมยังเอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ขอบคุณ 1,000 ด้วยนะครับอุ้ยพร้อมไหมเอพร้อมไหม
เฮ้ย ไอ้ยังไม่มีคนมาแกงล่างเลยวะ
เป็ดกูมีความรู้สึกว่าตอนนี้นารูโตะอยากเฝ้าหมู่บ้านโฮคาเงะแล้วไม่อยากออกจากหมู่บ้านแล้ว <laughs> นารูโตะ อยากเฝ้าหมู่บ้านโฮคาเงะแล้วเอาดิ
ไอ้เหี้ย
เอายังไงอะ
เห็นว่าไอ้เหี้ยก็ไปเอายังไงไอ้เหี้ยเอาคอนเกมใหม่ไปดีกว่าคอนไป
กูจะรู้
เห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งไม่แบบแม่งไม่มีความแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราทำอย่างนี้กันรวมพลังกัน
รวมพลัง
ไอ้เหี้ยแม่งใจยอมชาร์จแบตกัน
เรารวมพลังไอ้เหี้ยเบียวรวมพลังเฉย
มัน จะง่ายมากพี่เป็ดเอาไอดีนู้นมา
กูตาย เราต้อง
ไม่ก็เป็ดเข้าไม่ได้ไม่เอางี้ไหมล่ะมันยังเข้าไม่ได้หรือไม่พวกเราเล่นไปก่อนถ้ามันเข้าไม่ได้อ่ะ
นี่ไงน่าจะเข้าได้แล้วน่าจะเข้าได้แล้ว
ได้แล้วมั้ง
น่าจะเข้าได้แล้ว
เดี๋ยวลองดูก่อน